พอเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนไหมเป็นสีเขียวนะคะ ก็ คล้องไหมที่มือ แล้วก็ ทำปมไหมก่อนนะคะ เราจะต่อไหมเข้าตรงนี้นะ เราก็จะต่อไหมเข้าที่หลักแรกหรือว่าหลักที่เรารอหอเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ ปลดสองห่วงบนเข็มเป็นถักซิงเกิลเลยนะคะ เราจะได้ซิงเกิลในหลักแรก ได้หลัก single crochet ในหลักแรกมาแล้วนะคะ ใส่ที่คั่นลายไว้ ตรงนี้ปลายไหมเราสามารถเก็บนะ เก็บเข้ามาตรงนี้นะคะ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราถักโซ่สี่ครั้งแล้วนะคะ เราจะไปคอทอ อ่า เว้นสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วมาคอทอลงที่หลักถัดไปนะคะ คอทอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ สี่ครั้งเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ครั้ง แล้วก็เว้นสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง มาถักคอทอลงในหลักถัดไป เราก็จะถักสลับวนไปอย่างนี้นะคะ โซ่สี่ครั้ง ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็คอทอลงในหลักถัดไป ให้นับหลักที่เป็นหลักโซ่ด้วยนะคะ ตรงหลักโซ่ที่เรา ตรงนี้นะ ให้รับเป็นหนึ่งหลักนะคะ นี่นะคะ สอง สาม สี่ ถักโซ่สี่ครั้ง ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง ตรงที่เป็นหลักโซ่นี้นะคะ แล้วคอทอลงในหลักถัดไป เพื่อนๆถักวนแบบนี้นะคะ จนรอบแถวนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ พอเราถักมาจนจบช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะมารอหอ ลงหลักแรกตรงนี้นะคะ ปิดงาน รอหอมาแล้วนะคะ เราจะถักคอทอเข้าที่ช่องนี้นะคะ คอทอหนึ่งครั้งถักโซ่สี่ค่ะ ถักโซ่สี่แล้วเราก็เว้นหนึ่งหลักนะคะ มาถัก รอหอ ลงในหลักที่สองที่ติดกับหัวเข็มนะคะ รอหอแล้วถักโซ่สามค่ะ โซ่สามเสร็จแล้วก็คอทอลงในหลักเดิมก่อนนะคะ คอทอลงในช่องเดิม โซ่สามเสร็จแล้วคอทอลงในช่องเดิม แล้วเราก็ไปคอทอลงในช่องถัดไป เสร็จแล้วถักโซ่สี่ครั้ง แล้วก็มารอหอลงหลักที่สองที่ติดกับหัวเข็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซ้ำ ไปนะคะ ก็คือโซ่สาม เสร็จแล้วคอทอลงในช่องเดิม นี่นะคะ ก็ มันจะซ้ำแบบเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนๆก็ไปคอทอลงใน ช่องถัดไป แล้วก็ซ้ำ ถักโซ่สี่ครั้ง รอหอลงในหลักที่สองที่ติดกับหัวเข็ม แล้วก็โซ่สาม แล้วก็คอทอลงในช่อง นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆถักวนจนรอบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ แล้วก็เราจะมารอหอลงที่หลักแรกนะคะ ปิดแถว รอหอลงหลักแรก แล้วก็ โซ่หนึ่งล็อกไหมนะคะ เราก็จะตัดไหมตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนไหมพรมเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วเราก็จะต่อไหมด้วยการที่จะต่อลงตรงช่องที่เป็นช่องระหว่างคอทอนะคะ นี่ตรงนี้นะ จะต่อลงระหว่างคอทอ สองหลักนี้นะคะ แล้วก็ พอเราสอดเข็มเข้าไปแล้วเราจะทำเป็นสลิปน็อตนะคะ เราจะเอาปลายเข็มนี้ทำสลิปน็อตตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ดึงไหมผ่านออกมา แล้วก็ถักโซ่ทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะ ถักโซ่เลยนะคะ สิบสอง ครั้ง จากนั้นเราจะเว้นสองหลักนะคะ ที่ติดกับหัวเข็มก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วมาถักเข้าหลักที่สามนะคะ เราจะถักเป็นพอหนึ่งคอ สามครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักพอหนึ่งคอสามครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วในหลักถัดไปก็ถักเป็นพอหนึ่งคอสามครั้งเหมือนกัน เราจะถักแบบนี้ไปบนทุกหลักเลยนะคะ ในสิบหลัก ที่เหลือนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการถักเดียวกันก็คือ พอหนึ่งคอสามครั้งไปบนทุกหลักนะคะ ถักมาจนครบทุกหลักแล้วนะคะ ถักโซ่สองแล้วก็รอหอลงในหลักเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะตัดปลายไหมตรงนี้นะคะ เราจะใช้เข็มนะคะ เย็บตัวดอกนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังได้นะคะ จัดตัวดอกให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บช่วยนะ เย็บให้เขา ให้ตัวดอกเขาติดกันนะคะ พอไม่หลุดออกจากกันแล้วนะคะ เราก็จะ มัดนะ มัดเข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะ มัดให้แน่น แล้วก็เก็บไหมกลับเข้าไปในดอก แล้วก็ ตัดไปใหม่นะคะ เราก็จะได้ดอกแบบนี้ นี่นะคะ นี่ดอกแรกของเรา เราจะทำดอกถัดไปนะคะ ก็ตรงนี้เราจะเว้นแล้วก็ไปทำตรงนี้นะคะ เว้นหนึ่งช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทำช่วงถัดไปตรงนี้นะคะ ก็เป็นต่อเข้าตรงระหว่างที่เป็นตัวคอทอนะคะ นี่นะคะ ใช้วิธีเดิมเลยนะคะ เป็นช่องเว้นช่องนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้สองดอกแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆไปทำอย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เว้นนะคะ แล้วก็ไปทำดอกตรงนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็ไปทำนะคะ ให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ พอเราทำดอกไม้ได้ครบแล้วนะคะ อันนี้ทั้งหมดสิบดอกนะ เดี๋ยวเราจะทำดอก อีกนะคะ อีกสองดอก แต่ว่าเราจะไม่ติดกับตัวกระเป๋าแล้วนะคะ ดอกตัวนี้จะเอาไว้ติดกับ ตัวสายนะคะ เราจะใช้สีชมพูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เริ่มจากการทำปมใหม่ค่ะ แล้วก็วิธีการเหมือนเดิมถักโซ่สิบสองครั้ง เราใช้วิธีเดิมนะคะ ก็ทำพอหนึ่งคอสามครั้งลงในโซ่หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับจากหัวเข็ม อันนี้ วิธีเดิมเพียงแต่ว่าไม่ติด เข้าไปกับตัวกระเป๋านะคะ ถักพอหนึ่งคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ หลักถัดไปก็พอหนึ่งคอสามครั้ง ก็ถักไปบนทุกหลักเลยนะคะ อันนี้ เราจะถักทำแบบนี้นะคะ สอง ออกมาสองดอกนะคะ ตอนนี้เราได้กุหลาบมาสองดอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็พักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไหมพรมสีเขียวนะคะ เราจะถักสายก่อนนะ สายเราใช้เป็นถักโซ่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โซ่ หรือว่าถ้าใครอยากได้สายยาวสั้นกว่านี้ก็สามารถ ถักจำนวนโซ่ความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่าพอถัก แล้วอย่าลืมวัดรอบกับปากกระเป๋านะคะว่า มันพอที่จะร้อยเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็เวลาดึงรูดเนี่ย รูดออกอะค่ะ มันพอดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีกันนะคะ พอเราถักครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โซ่แล้วนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่ง เป็นการล็อกไหมนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหม แล้วก็ดึงออกนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะ อันนี้ก็คือเอ่อเราถักไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โซ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆ ทำสาย อยากได้สายขนาดอื่นนะ สั้นยาวก็คือพอถักแล้วก็ลองทบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาวัดที่ปากกระเป๋านะ ตรงนี้นะว่า เหลือพอที่จะแบบตอนเวลาคลายปากเขาออกอะค่ะ แล้วพอหรือเปล่าสายตรงนี้พอหรือเปล่านะคะ ถ้าสายแคบเกินไปจะทำให้เปิดกระเป๋าแล้วมันเปิดกว้างไม่สุดนะคะ ต้องลองวัดดูนะคะ แล้วก็อยากได้ยาวเท่าไหร่ก็ถักโซ่ไปตามจำนวนที่ต้องการได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราถักแบบนี้ออกมาให้ได้สองเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้สายมาสองอันแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ เข็มเก็บไหมนะคะ เราจะร้อยเข้ากับตัวกระเป๋าเลยนะคะ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะตัว ที่เราขึ้นต้นงานตัวนี้เป็น ด้านข้างกระเป๋านะคะ แล้วเราก็ร้อย ตัว เชือกนะคะ เข้าไป ร้อยกลับไปกลับมานะคะ เข้าออกเข้าออกนะคะ สลับฟันปลา อันนี้เราจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ผูกก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะพับไปด้านตรงข้ามนะคะ อีกเส้นหนึ่งเราก็จะร้อยเข้ากับฝั่งตรงข้ามนะคะ เริ่มจากฝั่งตรงข้ามของ เส้นเดิมนะคะ ให้มันอยู่ตรงข้ามกันพอดี นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ไหมสีเขียวนะคะ มาถักกลีบเลี้ยงนะคะ เราจะถักขึ้นต้นด้วยเมจิกริงนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลย พับไหมลงมานะคะ เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็ถักโซ่ห้าครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราเว้นหนึ่งหลักนะคะ ถักลงในหลักที่สอง เราจะถักเป็นลอหอนะคะ พอลอหอแล้วหลักถัดไปจะถักเป็นคอทอ single crochet ค่ะ แล้วก็หลักถัดไปนะคะ เป็น half double crochet หรือว่าพอคอค่ะ แล้วก็หลักถัดไปเราจะถักเป็นพอหนึ่งคอค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก ลอหอนะคะ ลงใน Magic Ring แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ใช้วิธีเดิมนะคะ เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ถักลอหอ ลงในหลักที่สอง หลักถัดไปคอทอ หลักถัดไปพอคอหรือว่า เอช บี เอ่อ half double crochet แล้วก็หลักถัดไปจะเป็นพอหนึ่งคอ double crochet นะคะ แล้วก็ลอหอลงใน Magic Ring ค่ะ ถักอย่างนี้นะคะ ซ้ำแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ถักให้ได้ออกมาห้ากลีบแบบนี้นะคะ พอถักได้ครบห้ากลีบแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะลอหอลงตรงนี้นะคะ ลงใน Magic Ring นะคะ กลีบสุดท้ายก็ลอหอลงใน Magic Ring เหมือนกัน แล้วก็ ตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมแล้วก็เลื่อนผ่านออกมานะคะ อันนี้เราก็จะถักออกมาอีกหนึ่งอันนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ให้ได้สองชิ้นนะคะ เราทำกลีบเลี้ยงออกมาสองชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวกระเป๋านะคะ เราก็จะ เอ่อ เอาสายนะคะ ตรงนี้นะ ร้อยกับ ตัวกลีบเลี้ยงเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เข็มเก็บไหมช่วยนะคะ พอร้อยเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมัดเขาไว้ด้วยกันค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดสักสองสามทบนะคะ มาเสร็จแล้วก็ตัดปลายไหม ที่เหลือยาวออก จัดทรงดอกกุหลาบให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ นะคะ แล้วก็เลื่อนตัว ตัวกลีบเลี้ยงของเราลงมานะ เลื่อนตัวกลีบเลี้ยงของเราลงมาให้ชิดกับดอกที่สุดนะคะ แล้วก็ดึงตัวปลายไหม ที่เป็นเมจิกริงของเรานะคะ ให้รัดให้แน่นนะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ พอรัดแน่นแล้วนะคะ ของเราก็จะ เอาปลายไหมทั้งสองนะคะ มา ให้อยู่คนละฝั่งแบบนี้นะ ให้ค่อม เข้ามานะคะ ค่อมเส้นเข้ามา เราอาจจะเลื่อนตัว ตัวไหมออกเข้าเข้ามานิดนึงนะคะ ถ้ามัน ไม่ได้ค่อมเส้น ตัวสายอะค่ะ เลื่อนเหมือนเก็บไหมนะคะ เลื่อนเหมือนเก็บไหมแล้วก็ ให้เขาค่อมสายตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ มัด ให้อยู่ตรงกลางสายนะคะ มัดค่อมสายไว้นะคะ จะได้ไม่หลุด อันนี้มัด ทบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมเข้าไปในชิ้นงานเหมือนกัน อันนี้ก็สอดเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ สอดเข้าไปในตัวดอกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้อาจจะดึงยากนิดนึงเดี๋ยวเราจะใช้ตัวช่วยนะคะเป็นตัว ครีมนะ อันนี้มันจะทำให้ดึงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ก็ตัดปลายไหมที่เหลือทิ้ง ระวังโดนงานของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็จัดให้สวยงาม นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ